ยินดีต้อนรับ
มาแล้วค่ะ
เย
น้อง
โอ้ย
้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่เปอร์
โอเค
นี่
กับน้องปอยเย
วิกำลัง้ติดตามเลย
น่ารักมาก
จริงเหรอ
กำลังเพิ่งแชร์พี่เพิ่งแชร์ไป
กำลังแชร์
อ๋อเพิ่งแชร์น่ารักมากอ่ะก่อนเราแนะนำแค่ชื่อเล่นมาแนะนำตัวแบบเป็นทางการกันหน่อยค่ะทั้งสองคน
ฮ่าฮ่าฮ่า อ่า
ได้ครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับผมนายภัทรสิทธิ์นาสงครับ สวัสดีครับคูเปอร์ครับ
เย้ สวัสดีครับผมปอยนะครับกฤษณพงศ์สุนทรชัชเวชครับเย้
เย้
เย้นึกว่าแบบต้องมีชั้นมีเลขที่ด้วยเราจะได้แบบแนะนำตัว
อ่า
ใช่
แบบชื่อชั้นเลขที่ไปด้วย
ชื่อชั้นเลขที่ห้องบอกครูประจำชั้นด้วย
ได
เออ้ บ้าบออ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรกันอยู่อัปเดตหน่อย
ช่วงนี้ก็จริงๆคือเป็นช่วงของการเตรียมตัวครับถ้าติดตามกันก็จะเห็นได้จาก
ค่ะ
story ของแต่ละคนเหมือนปอยเนี่ยช่วงนี้เริ่มกลับมาต้องทำขนมจริงจังแล้วเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าน้องทำการบ้านนะครับช่วงนี้
อ่า
ทั้งที่เขาสั่งมาเป็นเดือนแล้วเพิ่งกลับมาทำ
ค่ะ
อะไรนะ
อ๋อหยอกไม่ก็คือช่วงนี้น้องกลับมาแบบเตรียมตัวนะครับในการเป็นเชฟเพราะของปอยอ่ะความยากเขาจะรับบทหนักกว่าเราเพราะเขาเป็นเชฟเขาต้องมีการเตรียมตัวเยอะกว่า
อะไรนะ
ค่ะ
ส่วนเปอร์ก็พยายามดูหนังดูอะไรที่มันมีความแบบ ดูมากดูวิธีการอะไรอย่างเงี้ยครับให้เราแบบซึมซับใช้คำว่าซึมซับดีกว่า
อืม ปอยก็เตรียมตัวเยอะเนาะ
อ๋อค่ะ
เยอะ
ช่วงนี้ก็แบบทำอาหารทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากจะเป็นทำช็อกโกแลตทำขนมอะไรเงี้ยพี่ก็ฝึกทำไปครับแล้วก็ออกกำลังกายด้วยที่สำคัญ
ค่ะ
นี
นี่
่
ไม่พลาดสิ่งนี้ไม่พลาดก็ประมาณนี้ครับ
เลิศ
นี่เป็นอันนี้พี่เลือกมาเป็นคำถามจากแฟนคลับ
ค่ะ อืม
เขาถามว่า น้องปอยอ่ะไปเรียนทำขนมใช่ไหมพี่เปอร์อ่ะมีโอกาสได้กินขนมฝีมือน้องหรือยัง
ยังครับ
แต่
ทำไมคะ แต่
ปอขอพูดก่อนนะแต่วัน
อะไรก็พูดไปดิพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> ให้น้องพูดก่อน
เป็นคนไม่มีสมาธิทุกคนเห็นอย่างว่ามันสมาธิสั้น
แต่วัน ไม่ได้แต่
เห็นปะ เห็นปะเห็นปะว่าสมาธิสั้น
<laughs>
แต่วันนี้เนี่ยปอยเอามาให้
พี่เป้อยากแกง
อย่าแกล้งน้อง
นี
เออ
อ่่าเอ้ยในเมื่อทำมาแล้วในเมื่อทำมาแล้ว
พี่ปอขอบอกก่อนเลยนะ ปอยทำมาแล้วแต่ปอยยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย
ต้องให้กินเลย
เห็นไหม
ป้อนพี่เปอร์เลยค่ะ
ต้องป้อนให้พี่เปอร์กินก่อน
อ่ะ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้กินเดี๋ยวปอยแพ็คเลยขอที่อยู่ที่เขาหลังใหม่ส่งไปให้เขากิน จะบอกว่าปอยอ่ะสร้างความน่าเชื่อถือให้เปอร์โดยการว่าพี่ยังไม่เคยกินเลยว่ะ
เมื่อปอยยังไม่เคยกินจริงๆทำเมื่อวานแล้ววันนี้ปอยเอาใส่กล่องแล้ว
เอา
ค่ะ
ก็มานี่เลยแต่ปอยยังไม่ได้กินเลย กะจะมาลองให้พี่เปิ้ลกินก่อน โอ้โ
อ่ะงั้นปอย
โอ้
ห
ลักษณะ
ต้องกินแล้วแหละต้องกิน
เหมือนดี
พี่ปอยต้องป้อนแล้วนะเพราะว่าแฟนคลับ
สวยนะอ่ะดู
อ่ะ
ว่าป้อนเลย
มัน เป็นแบบ
ให้ดูก่อนรีวิวเป็นการรีวิว
บราวนี่นิดนิดนึง
อืมน่ากินอ่ะส่งมาทางทีพูได้นะคะ
พอใช้เลยทำอ่ะ
ใช่ โอ้โหกว่าจะได้ทำอ่ะ
เฮ้ยแต่กลิ่นดี
กินดีใช่ไหม
กลิ่น
อ่า
ค่ะ
ดี
กินผ่านนะกินผ่าน
กินดีกินดีกินผ่าน
เลยอย่าไปดูที่รูปเพราะว่ามันเป็นการจัดจานของเชฟ
ใช่ ใช่
ค่ะ
อ่ะ
เจอกัน
มา
อ่ะพี่ต้องกิน
ก่อนอื่น ปอยบอกว่ายังไม่ได้ชิมเดี๋ยวเป้ยจะทำให้ปอยชิมเอง
ทำไมเป็น
อ่า
ปอยต้องชิมก่อนอ้าวเจ้าของต้องชิม
อ่า
อ่าอ่าใช่ใช่อ่ะให้ปอยชิมก่อนให้ปอยชิม
ก่อนดิเราเป็นเชฟเราต้องชิม
ได้มา
ก่อน เออ
หวานไปหนึ่งแม่
มีกระตุก
อ
การชิมตัวเองมีกืระตุก
ม
เขากินแล้วเขามี สะดุ้งอะไรเมื่อกี้สะดุ้งอะไร
อร่อย
เอาความจริงว่าเมื่อกี้สะดุ้งอะไร
มันกระแทกเข้าปากความอร่อยฟูบขึ้นมา
ความอร่อยความอร่อยเข้า
อ่ะงั้นชิมอีก
อ่า
เก็บไว้ก่อน
เอาปอยปอยต้องป้อนพี่เปอร์คืนแล้วในเมื่อเรากินแล้วพี่เปอร์ต้องกินบ้าง
นี่
อันนี้ให้ลองชิมก่อนทุกคนแต่เพราะมันอร่อยนะที่บอยกินเข้าไปเลยอะ
อ่ะ พี่เปอร์ไม่ไว้ใจน้องว่ะ
มันมีความน่ากลัวทุกคนถ้าทุกคนที่รู้จักปอยอ่ะแล้วเห็นปอยทำอาหารอ่ะหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ย
พี่เปอร์ไม่ อ่ะน้องกินเข้า
เขาจะมี
อ่าเห็นไหม
ปากอีกแล้ว
ความแบบ
น้องกินแล้ว
เงื้องงงา
น้องกินเข้าปากไปอีกแล้ว
เอาพี่เปิ้ลต้องลองกินของพี่ปอยก่อน
มา โอ้ชิ้นใหญ่นะ
มันงงอยู่
<laughs> มา
หวานนะแม่ไม่ใส่น้ำตาลเดียวก็หวานแล้วนะเนี่ย
แรกๆมันจะแบบ นิดนึงหน่อยแต่ผ่านเวลาไปมันจะกลมกล่อมและอร่อยมาก
เอาคนลุ้นก็ลุ้นเนาะ
ทำได้ดีทำได้ดี
อ่ะเออเนี่ยลุ้นอยู่
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
อ่า
ไม่แย่ไม่แย่
เนี่ยบอยบอกแล้วไงไม่แย่
ไม่แย่
แต่
ไม่แย่แต่บอกมือไม่แย่แต่บอกมือคืออะไรคะ
เป็น texture ใหม่
เป็น texture ใหม่จริงๆพี่
เชื่อได้ไหม
เป็นส่วนผสม
ได้ใช่ไหมเชื่อได้
ที่ผสมกันแล้ว ยังไม่เข้าที่ มันเป็น
<laughs>
texture ที่แบบเฮ้ยเหมือนเคี้ยวเจอน้ำตาลอ่ะกรุบกริบกรุบกริบ